ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา มื้อนี้แกงน้ำตอนน้ำห้วยมาอีกแล้ว ขุดดินบ่ได้ โอ้ คนน่ะ มาตึกแหเต็มเอิมเติมอยู่ มาตึกแห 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 บัดนี้สิมาซื้อปลาซิวไปหมกกับสิริพัฒน์บ่ เอาให้แหน่เด้อ
เอาจากตอนไหนคะ
เอาตอนจักนี่ละ เดี๋ยวถ่ายโทรศัพท์แล้วนี่ละ เดี๋ยวไปหมก บ่นะ เอา หมกปลาซิวกับสิริพัฒน์บ่ บ่นะ ปลาแจ้งน้ำตอนน้ำห้วยมาอีกแล้ว บ่นะ โอ้ย เป็นตาม่วน เอาท่านผู้ชมไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หจก.นามศรีรุ่งเรือง เอาจัก 40 บาทนี่เด้อ ลูกชิ้น ลูกชิ้น เสี่ยผู้ยิ่งใหญ่เด้นี่ พี่น้องกันนี่ล่ะ ให้มาเบิ่งเขาเจ้าหมานปลาบ่ ป๊าด มาขายซุมื้อติ โอ้ย เด้ เขาเจ้าได้หลายบ่
ได้
ฮะ มื้อนี้ได้หลายบ่
มันมีผู้ใดผู้นั่น
ผู้เราปลาซิวเรายกอยู่นี่เราก็สบายแล้วนี่ มันแต่แจ้งผลบ่ฮะ คนน่ะ โอ้ย ฮะ นี่เราได้ปลาซิวนั่น มาแต่บ้านใดล่ะผู้ยกปลาซิวนี่ หนองหลุบ โอ้ บ้านบ่อดินบ่ตัวนี้ไหม โอ้ คนน่ะ
บาทละหมก
บาทละหมกตัวนี้ไหม
เอ้ย
โอ้ย
มื้อหนึ่งได้เป็นพันพุ่นละเรา
เตี้ย บ่ต้อง ขายดีกว่าเนี่ย
ขายอยู่นี่ก็ 500-600 แล้ว
เราขายได้ดีกว่าเนี่ย
เออ
หาอยู่หากิน เอาขนาดขาดขาดไหมก็คือหมานอยู่
แฮงขาดแฮงหมาน
แฮงขาดแฮงหมานมันเข้าตาม
ปาดเอาอีก
โอ้
เขาเจ้าเอาปลาดู
ฮะ เออ เอาปลาซิวแก้วหมานก็ปลาข้าวขึ้นไป ฮะ ปลาข้าวขึ้นไป เดี๋ยวในแต่ปลาตะเพียนปลาสีน้ำเงินเด้ อันนั้นยกในบาทละหมกพุ้นเนาะ เอ้า บาทนี้คือบ่เข้าปานใด มันมาเป็นหมู่ติ
มาเป็นบางเทื่อ
ปนน่ะปลา โอ้ สิ เอ้า โอ้ย บ้านมันคณะใดนั่นแหม คณะผู้ซอยติ สิมาซื้อปลาซิวไปหมกดอกผู้ซอยเอ้ย ฟ้าวเอาปลาข้าว ฮะ เอา เออ เอาปลาข้าว ปลาข้าว ป่วน ผู้ซอยโตเรากำลัง โอ้ ก็ได้หัวเลี้ยดีแท้วะ บ่น่ะ เอาตามมื้ออื่นไปประชุมในมื้ออื่น นั่นปลาซิวเรา โอ้ ได้ข้าวเดียวก็ได้หมกตัวเนาะ
บ่ขาดเราสิได้ดีเลยเนาะ
โอ้ย เราขาดแฮงขาดแฮงหมานเนาะ เอา ผู้ใดอยากได้ปลาซิว ปลาข้าวเส้นนี้ขึ้น จวดจาดจวดจาดโอ้ย ม่วนเถอะวะ เอาผู้ซอยตัวไปยังไง อึบ หลายกว่าเก่าบ่ น้ำหลายกว่าเก่าดิ ที่ได้ง่ายแม่โก้ขึ้นฟังด้วย น้ำดิท่วมอีกแล้ว อึบ เป็นไหนผู้ซอยตัว โอ้ ส่งสีได้อยู่เว้ย โอ้
จังว่าเพิ่นสั่งบ่ประชุมด่วน
ฮะ ผู้ซอยบ้านโคกจังไดคือบ้านแหหมานแท้โอ้บ้านหนองทมเนาะมันบ้านหนองตัวนี้ ว่า ฮะ ใกล้ที่เต็มแล้วดิ พวกน่ะโอ้วันแตกป่านกำนั่นวะใส่บังโดยกบังโด
เอาบางของผู้ซอยโตลูกปะน่ะ
ปาดปาน อันนี้เขาเอิ้นไปยังวะ เขาเอิ้นไปยังนี่ปลาเจ
ขาว
ปลาขาวปลาเจ อันนี้ก็แม่น
ตั้งน้ำมาตั้งแต่ต่อไฟเว้ย
อันนี้ลูกมันคือแม่มัน สิซื้อไปซิ่วไปมกไปซิ่วแก้วแล้วไหม
คุณนี่
นั่นซื้อแล้ว30 บาทกับพ่อ โลละ60ไหม
โลละ60เพิ่นขายอยู่นี่
เออเที่ยวเครื่องโลพ่อมันยังบ่มีกลาง
โอ้ยเอาให้ยังเครื่องโล โลนึงหมดตัว
โอ้โอ้โอ้ มันจะไปกินกับผู้ใดล่ะ
กะมกเวียพี่เวียน้องขางเฮียนออมแอมมาได้ว่ามกมาสู้ไปโตกินก็ได้ไปโตบ่ฮีดอก
อันนี้เที่ยวไปผู้นี้ให้มันเต้าผู้นี้พ้นมกสู้กิน เอายกขึ้นมาดูเอาปลาข้าวมาโชว์ได้ไหมหยัง
เมื่อเช้านี่เขาได้20ไป
โอ้แสดงว่าแหมันถือทุบาทตัวนี้ไหม วันลอยเทียกะ ฮะ วันลอยเทียกะลอยโต อันนี้มันเขาเอิ้น ว่ามันปลาเขาสอยเด้เนาะ โอ้
ไข่เอากล่องแองแฟง
มาทานมาทาน ใครตัวเรามีกล่องเชียร์เนาะ ฮะมีแม่ทับมานำก็ได้หมัน ว่านะ
จะไปทับตะแม่เลยไหม
เออผู้ซอยแล้วมีผู้จัดการมานำเราก็มันเนาะ มาบ่เมื่อวานนี่
เอา
ว่านก็ยังไปรับกัน
บ้านก็อยู่นำกันเบิดมื้อตัว
เจ้ โอ้แสดงว่าเพิ่งมาเอามื้อนี้ติ
ก็อยู่เว้นจนฮอด5 โมง6 โมงแลงนำกันบ่แม่น
อันนี้เสียวไปปิ้งให้ไปเฮ็ดปลาร้า
เอาขึ้นมีเอาเมียขึ้นมาส่งเมียเต้นหมอลำแล้ว เมียเต้นหมอลำหน้าฮ้านแล้วแล้วก็เมียขึ้นมาส่งก็อยู่
โอ้
เอาแม่
เอาไปปิ้งอะไร
เอาไปปิ้งแม่ปลาเอาถุงมาใส่เอา
ฮะ
ถุงมาใส่เอาไอ้ปิ้ง
เนี่ย
เออเตี้ยเฮ็ดหยัง
ว่านี่กลาง
<laughs>
ว่ามีก้างอีกมันยังไม่มีก้างอยู่
แซ่บ เออ แซ่บหมด ปลาฟรีเนาะ
ของฟรีบ่ตีเด้ มันมี
ของฟรีบ่ปีเด้เนาะ เอาพุ่นน่ะ ป๊าด น้ำห้วย ข้อยสิไปเอาแมคโครขึ้นเด้บัดนี้ แมคโครข้อยอยู่กลางแก่งพุ่นน่ะ มันสิขุดได้บ่ ถ้าน้ำห้วยไหลอยู่จั่งซี้ ปลาหยังล่ะ
ซิวแก้วครับ
จก บ่ได้จกโดนแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว ฝนตก
เอาแมงทับทิม
บัดนี้ถ้าน้ำท่วมก็ย้ายรถหนี โอ้ ว่าน่ะ จวด
มาตกไปแล้ว
โอ้ ระวังแหหมานตัวนี้ไหม อันเอาไม้เจ้าของมาที่นั่น ไม้
น้องครับ
ใส่เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ ว่ามัน
ผมว่าใช่เอาแล้วนะ
เอาห้าวเบิ่ง
นี่อย่างก็สองคนนั่นก็ขึ้นไม่เกี่ยว
เดี๋ยวปลาใหญ่
ว่าน่ะ
บอกกำลังนับแข่งกันว่าใครจะได้เยอะหรือได้น้อย
โอ้ ถืกคือกันมาเนาะ คันถืกตัวบาทมันก็เต็มของกันเลยเนาะ อึบ แต่มันถืกมันบ่
พ่อจันทร์สว่างเลยครับ
โอ้ เอา
เป็นโดนแล้วมาแล้ว บอ เมื่อกี้นี้มัวแต่ไปอมลูกอมอยู่
เราได้หยังเราคือส่ง
โดนวันนี้เราถืกแล้ว แล้วแอ้แล้วบัดนี้
ปลาซิวแก้วครับ มันเลยมันร้อง
โอ้ นั่น เอาถืกสู่บาทอยู่ คือ โอ้ เทิงๆ ก็ถืกตัวนั้นไหม โอ้ แสดงว่าปลามันขึ้น ขนาดข้อยเฝ้าอยู่แจ้งข้อยก็บ่ค่อยหาแล้วนี่ มันซั่วสิไปซื้อแหอีกเนาะ
แหที่นี่มีขายครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้อยู่สะพานเด้
ที่ผานี่ก็มีครับ
มี
ตอนนี้มีอยู่ครับเนี่ย
มันมีอยู่ มันก็ดีซื้อแปรพันธุ์แล้ว
มีขายครับ อยู่นี่เลยครับ
ซื้อแหมันโคกสูงแปรพันธุ์แล้ว
ที่นี่ขาย 200 เหมือนกันครับ
ได้เสียค่าสอนบ้านอีกแล้วโอ้ย
เสียเงินอีกเนาะ เออ <laughs> ปานดึกหมาลงน้ำเพื่อวะ
ใส่จับเอาแม่